ตามคำเรียกร้องเนาะพี่น้อง เข้าครัวสิแกงเห็ดปวกให้เบิ่งมื้อนี้ สิเป็นจั่งใดมันสิกินได้บ่หรือจั่งใด นี่เห็ดปวก ดังทานตัว สากกระเบีย ตำบักพริกใส่สักกัน คืออยู่ฮะ คืออยู่ตรงเนาะ เบิ่ง รสชาติจะกินได้บ่พี่น้อง สังเกตเห็นบ่ในหม้อหนึ่ง ต้มหน่อไม้ เต็มหม้อหนึ่งเลย มักพริกนี่เผ็ดบ่เนาะฮะ แล้วก็ใส่เกลือ คือคือ น้ำพริก ยายผักติ๋วจะใส่ลงไปยังวะ อะไร เอาผักติ๋วมาใส่กัน ใส่ไปหรอบอก
บ่พระอีตู่บาดสิโกง เอาคำเขาก็มาส่งเนาะ
ผักติ๋วพี่น้องเอ้ยงามงามอย่างนี้เก็บมาจากป่าแหละเออ แล้วก็ใส่หม้อลงไป ถ้าเบิ่งว่ามันสิเป็นตะกินอยู่บ่พี่น้อง หมักพริกขาวมันก็เลยอยากหยาบๆหน่อยๆหนึ่ง ป้าตัวจังหวะเผ็ดปะโทบ่จัก อ๋อลืมไป นี่ ครกนี่พี่น้อง ครกนี้ อายุนี่มันได้หลายปีเลยเด้นี่ มีแต่ของเก่าๆของโบราณ <laughs> ที่เรายังใช้อยู่ทั้งกระโตกทรายข้าวแหน่แล้วก็ครก ครกนี่บ่อายุมันน่ะ เราเกิดมาเราก็เห็นเลยสงสัยไล่เลี่ยกันแหละกับ กระโตกส่วยข้าวเนาะ ใส่หยังไงลงไปนะ ใส่แต่พริก บ่ได้ใส่หลายเด้พี่น้องเอ้ย ใส่มากมายก่ายกอง ใส่ปลาแดกเข้าไป ต้มต้มหน่อไม้นะจนเต็มหม้อหนึ่งพี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากมาเอาเด้อเดี๋ยวสิแบ่งให้ เอาไปไว้กินกับป่นกับแจ่วเอานะ เนาะ ถ้าเบิ่งรอท่าบัด มันสุกซะก่อนเนาะพี่น้อง แล้วเราก็มาชิมไปพร้อมๆกันเลย อุ้ย ปลาตกแขนพี่น้อง สังเกต ดำนาบ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวเป็นจั่งซี้ล่ะ สงสัยสิได้ที่แล้วพี่น้องเอ้ย ปรุงหม้อก่อนเด้อบัดนี้ นี่แน่ เห็นบ่ เอาหม้อลงมาแล้วก็สิใส่อันนี้ ใบแมงลัก ว่าซั่นวะ ผักอีตู ใส่ผักอีตูลงไป ใส่ลงไป คนคนคน แล้วก็นี้ ผงนัว ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายนะพี่น้อง สังเกต ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย แล้วก็ใส่หลายกับคนกับล้นหลายคือกัน อื้อหือคนกลุ่มๆพี่น้องมัน หอม เออ ซิมมึงแล้วกัน จังสิ นี่กูเป็นแสบน้ำตัวใดเลยพี่น้อง นี่แสบน้ำตัวนี้ ผงนัว แป้งนัวเฮา พี่น้องเบิ่งไกลๆดู เห็นได เห็นอยู่บ่ ใส่ผักติ้วพี่น้องเอ้ย สม เวลาสิแกงเห็ดนะก็บ่มีหยังหลายดอกก็แค่ใส่แค่สมผักติ้วแค่นั้น เนาะ อร่อยแน่นอน เห็นบ่ต้มหน่อไม้นะมีแต่บ้องมัน ยังบ่ทันสุกดอก มันก็ต้ม เนาะ ไปบาทนี้ <coughs> เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คลิปกินข้าวกันเนาะพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณเพื่อนๆที่เบิ่งและก็ติดตาม ดังทานดังทานขอบคุณขอบคุณเด้อที่สละเวลาเข้ามาเบิ่งคลิปข้าน้อย ดูไว้ซะก่อน ให้หน่อไม้มันจืด ไปแล้วเด้อขอบคุณขอบใจหลายๆที่ติดตามกัน